วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอป Zello Walkie Talkie นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่เราจะใช้ในการสื่อสารระหว่าง การนำ Bike Bus ใน Bangkok Design Week นะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นเนี้ย สีส้มๆนะครับ ทั้งใน Android แล้วก็ใน Play Store เมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาเสร็จแล้ว อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ ก็คือ sign up ตอน sign up เขาจะให้กรอกอีเมลนะครับ ก็เมื่อเรากรอกอีเมลเรียบร้อยก็กด next ทีนี้เขาจะถามว่าใช้ทำอะไรนะครับ ก็ ตรงนี้เราอาจจะกด join existing team ก็ได้ แล้วก็กด สมัครต่อนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะให้ตั้ง user ก็เราก็พิมพ์ username ที่เราจะจำได้นะครับ แล้วก็ไปตั้งรหัสผ่าน พอ username ผ่านแล้วเนี่ย เขาจะบอกว่าสามารถใช้ได้ ถ้าใครที่ตั้งไม่ได้อาจจะเป็นเพราะไปตั้งชื่อซ้ำนะครับ ก็กรอกรหัสที่เราจะใช้ในการล็อกอินเข้า แล้วก็หลังจากนั้นก็กด create account สำหรับขั้นตอนแรกการสร้าง account ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสำหรับห้อง Echo อันเนี้ยเราเราสามารถ ที่จะเข้าไปพูดแล้วก็ทดสอบฟังเสียงตัวเองได้ เมื่อจะเริ่มทดลองใช้แล้วเนี่ย ทางแอปจะขออนุญาตใช้เสียงต่างๆ เราก็ กด enable permission เพื่อ continue นะครับ แล้วอันนี้แอป Zello เนี่ยมันจะขอการทำงานเบื้องหลังก็คือเวลาเราออกจากแอปไปแล้วมัน มันจะสามารถได้ยินเสียงเวลาคนอื่นเขาพูดมาให้เราฟังต่อนะครับ ตรงนี้ก็ ก็น่าจะกด Other ไปได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนี้ กด ขั้นตอนที่สองก็คือ ไป ตั้งค่าก่อน กดจุดสามจุดนะครับ แล้วก็ไปที่ Option แล้วก็ไปที่ Push to Talk Button อันนี้สำหรับ Android นะครับ ถ้าเป็นสำหรับ iPhone เนี่ย บางทีมันจะอยู่ที่ตัว ไอ้รูป Account เราข้างบนนะครับ แล้วก็ไป Setting ปุ่ม ยู ไอ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ Android เนี่ย การเข้าไป Push to Talk Button กดจุดสามจุดมุมบนขวา แล้วก็ไป Push to Talk หลังจากนั้นเราจะตั้งค่าไอ้ตรง Screen Button เนี่ย ถ้าเป็น Hold to Talk เนี่ย หมายความว่าเราจะต้องกดค้างที่ปุ่ม ตลอดเวลาเพื่อที่จะพูด เพราะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น toggle toggle นะครับ ซึ่งก็คือการกดทีนึงเพื่อเริ่ม แล้วเราจะได้ยินเสียงตี๊ด แล้วหลังจากนั้นเราก็พูดไป พอเราพูดจบเราก็กดปุ่มอีกทีเพื่อจบ ก็คือเรียกว่าวิธีการ toggle นะครับ อันนี้คือ Screen Button ที่เราจะมาตั้งค่ากันสำหรับทั้ง iPhone และ Android แต่ Recent Contact Overlay ก็คือปุ่มลอยอันเนี้ยมันจะตั้งค่าได้แค่เฉพาะ Android อย่างเดียวนะครับ ซึ่งพอกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะขอ Open Setting แล้วก็ไปกด Allow ให้ Zello เอ่อสามารถที่จะทำงานให้อยู่บนผิวของหน้าจอได้ครับ ก็ก็เมื่อตั้งค่าสองปุ่มนี้ทั้ง Screen Button แล้วก็ Recent Over เอ่อ Contact Overlay เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะกดย้อนกลับมานะครับ เมื่อกี้เราอยู่ใน Push to Talk นะครับ ที่เราเข้าไปตั้งค่า แล้วเราก็ก็จะกดย้อนกลับมาเพื่อ อันนี้คือขั้นตอนที่สามแล้วครับ ก็คือการกดจอยกลุ่ม ก็คือเราเข้าไปที่ Channel แล้วเราก็กดบวก เราสามารถกด Search Channel ได้เลยคำว่า บี เค เค ดี ดับเบิลยู สองศูนย์สองห้า กดค้นหา อ่า แล้วเราก็จะกด Add ตรงมุมบนขวานะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะเข้ามาอยู่ในห้องเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะเริ่มทดสอบกันได้เลยครับ ก็กดปุ่ม กดปุ่มครั้งหนึ่งเพื่อพูด ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ กดอีกทีหนึ่งก็หยุด ขข้อความที่พูดมันก็จะไปอยู่ในตรงนี้นะครับ ลองกดปุ่มครั้งหนึ่งเพื่อพูด ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ก็เวลาระหว่างอยู่ในขบวนเวลาเราก่อนจะออกทริปหรือจบทริปแล้ว เราก็อาจจะแจ้งให้ center ทราบตามการใช้งานที่พี่เป้บีมนะครับ คร่าวๆก็ตั้งค่าประมาณนี้ครับ